สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไปกับแฟนนะครับ วันนี้ก็มาแปลกนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็เห็นโพสต์หนึ่งนะครับทุกคนของอ่า Decathlon นะครับเขามีกิจกรรมเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าอ่ารับซื้อคืนเต็นท์จักรยานเด็กนะครับสภาพดีไม่ได้ใช้ที่ Decathlon บางใหญ่นะครับพอดีเราก็เห็นโพสต์นี้พอดีนะครับทุกคนก็เลยอยากมาเผยแพร่กิจกรรมดีๆของ Decathlon นะครับก็คือสินค้าที่เขารับคืนนะครับก็คือจะเป็นเต็นท์หนึ่งนะครับก็คือเป็นเต็นท์ของ Decathlon นะครับที่ซื้อจาก Decathlon สาขาไหนก็ได้นะครับสองเป็นจักรยานของเด็กนะครับที่ซื้อจาก Decathlon เหมือนกัน ที่เงื่อนไขเขาจะรับซื้อคืนนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือเต็นท์เนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดอะไรต่างๆนะครับสองมีความสะอาดนะครับเรียบร้อยแบบไม่เปื้อนขี้โคลนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของจักรยานก็คือแบบไม่ได้มีชิ้นส่วนที่พังอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะแบบมีความเก่าบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการที่เขาจะรับซื้อคืนนะครับจะเป็นในรูปของ Gift Voucher นะครับทุกคนก็คือเราเนี่ยจะได้อ่าได้ราคานะครับอยู่ใน rate ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับสภาพเต็นท์ของเราหรือจักรยานของเรานะครับที่เขารับซื้อคืนเขาก็จะประเมินราคาอะไรต่างๆให้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้จัดอยู่ที่ Decathlon สาขาบางใหญ่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ เมษายนนะครับทุกคนอ่าหกแปดนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆวิธีการทำเนี่ยมีขั้นตอนยังไงนะครับเดี๋ยวเราพามาดูนะครับอ่าโอเคนะครับทุกคนลำดับแรกก็ให้ทุกคนไปที่เพจนะครับ Decathlon Thailand นะครับเดี๋ยวเราจะแปะเพจไว้ให้นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงโพสต์นะครับที่เขาบอกว่ารับซื้อคืนนะครับเต็นท์จักรยานเด็กสภาพดีที่ไม่ได้ใช้นะครับที่ Decathlon บางใหญ่ทุกคนก็เลื่อนมานะครับเขาจะมีให้ลงทะเบียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นให้นะครับเต็นท์อยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมหรือเหมือนใหม่นะครับหรือดีมากใช้งานน้อยนะครับแบบใครที่แบบซื้อมาแบบใช้ สองสาม ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนใช้แบบไม่ได้บ่อยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นบัตรกำนัล สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ลงทะเบียนนะครับกดลงทะเบียนเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของ Google Form นะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับก็วันเสาร์เนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ สิบเก้า เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็เหมือนกัน สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับในเรื่องของเวลาอันดับแรกก็ให้เรากรอกอีเมลเข้าไปนะครับทุกคนอ่ะอีเมลนี้แนะนำเป็นอีเมลที่ใช้สมัครสมาชิกเป็นของ Decathlon นะครับอันที่สองเป็นเบอร์โทรนะครับที่เราใช้กรอกเวลาเราสะสมแต้มของ Decathlon เหมือนกันนะครับจากนั้นท่านสามารถเช็คประวัติการซื้อได้หรือไม่นะครับอันนี้เขาก็จะเช็คประวัติให้เรานะครับว่าเราเคยซื้อจาก Decathlon จริงไหมนะครับสาขาไหนก็ได้นะครับทุกคนเราก็ติ๊กไปว่าใช่นะครับก็จะมีรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับส่วนเต็นท์สภาพนะครับดีเยี่ยมเหมือนใหม่สะอาดผ้าเต็นท์รอยเย็บไม่มีการสึกหรอหรือผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับแพ็กเกจอยู่ในสภาพสมบูรณ์อันนี้จะรับซื้อคืนในรูปแบบบัตรกำนัลนะครับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อนะครับเขาก็จะดูจากประวัติสมมุติว่าเต็นท์เราซื้อ สองพัน บาทประมาณนี้นะครับเขาก็จะซื้อคืนใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะครับอันที่สองถ้าเป็นสภาพดีมากนะครับหรือใช้งานน้อยนะครับถ้าเต็นท์ตะเข็บมีรอยเปื้อนอะไรต่างๆหรือผ่านการใช้งานนะครับหรือมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับเสาเต็นท์และเชือกสำหรับยึดนะครับมีรอยการใช้งานชำรุดเพียงเล็กน้อยนะครับอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างอันนี้เขาก็จะซื้อคืนในราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาที่เราซื้อถ้าเต็นท์ใคร สามพัน นะครับก็คิดเพิ่มเติมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเต็นท์เขาดอกจันไว้ก็คือเต็นท์ต้องสะอาดนะครับไม่มีรอยโคลนหญ้าแห้งนะครับหรือไม่มีร่องรอยของเชื้อราไม่มีกลิ่นนะครับอ่าก็คือเหมือนเต็นท์พร้อมใช้นะครับทุกคนก็คือไม่ใช่แบบเพิ่งไปกางแล้วแบบไม่ได้ซักอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รับทราบข้อเงื่อนไขอะไรไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองกรอกลงทะเบียนให้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับทุกคนก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับเขาจะมีสองหน้าด้วยกันนะครับแล้วก็หน้าที่สองเขาก็จะให้ระบุวันที่เราเข้ามานะครับทุกคนจะเป็นวันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นะครับซึ่งช่วงที่เราปล่อยวันนี้ก็จะเป็น สิบเก้า แล้วนะครับแล้วก็ ยี่สิบ ช่วงเวลาไหนนะครับก็จะเลือกทีละชั่วโมงชั่วโมงไปนะครับสมมุติว่าเราจะไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับจำนวนจักรยานนะครับที่ท่านนำมานะครับถ้าใครไม่ได้เอาจักรยานไปก็บอกว่าไม่มีนะครับส่วนใครมีเต็นท์มานะครับก็เลือกเต็นท์มีกี่หลังนะครับหนึ่งหรือสองเราเลือกไปหนึ่งอันนะครับจากนั้นก็กดส่งนะครับก็เป็นขั้นตอนเรียบร้อยจากนั้นพอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับทุกคนก็ขับรถไปที่สาขาดีแคทลอนบางใหญ่นะครับก็อยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็ขับรถไปจากนั้นนะครับก็จะไปที่ศูนย์บริการของเขานะครับเขาก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์นะครับคอยรับนะครับว่าอันดับแรกเขาก็จะเช็คว่าได้ลงทะเบียนมาไหมนะครับทุกคนเขาก็จะให้บัตรคิวเรานะครับเผื่อแบบมีคนเข้าไปใช้บริการเยอะแบบนี้นะครับให้บัตรคิวมาจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะแบบมีการเช็ครายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับว่าหนึ่งเรามีประวัติการซื้อหรือเปล่าสองนะครับเต็นท์ที่นำมาเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมที่จะรับซื้อคืนหรือเปล่านะครับหรือถ้าพร้อมเนี่ยพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ใช้เวลาเช็คประมาณไม่เกินสิบนาทีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เช็คเรียบร้อยซึ่งวันนี้นะครับก็คือวันวันที่สิบเก้าเราก็เลยทดลองไปนะครับเห็นกิจกรรมนี้นี้ดีนะครับก็เลยทดลองไปซึ่งเต็นท์ของ Decathlon เราเนี่ยก็ซื้อมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะทุกคนตั้งแต่ไปถ่ายคลิปครั้งแรกนู่นเลยครับแบบไม่มีเต็นท์นะครับก็คือไปซื้อตรงนั้นซึ่งผลปรากฏว่าเขาบอกว่าเต็นท์เนี่ยมันอาจจะมีอะไรล่ะรอยถลอกหรือรอยลอกอะไรแบบนี้มากเกินไปนะครับเขาก็เลยไม่ได้รับนะครับทุกคนแต่ก็อยากมาแนะนำนะครับกิจกรรมดีๆก็คือเผื่อใครแบบเฮ้ยมีเต็นท์เก่าแล้วแบบไม่ได้ใช้นะครับก็ลองให้เขาทาง Decathlon เนี่ยเจ้าหน้าที่ทาง Decathlon เช็คดูนะครับเผื่อแบบเป็นประโยชน์หรือใครอยากซื้อแบรนด์อื่นหรืออยากซื้อยี่ห้ออื่นที่แบบตอนแรกมีสองคนอะไรประมาณนี้อยาก up level อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเผื่อแบบเก็บตังค์ไปใช้ซื้อตัวอื่นยี่ห้ออื่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับของทาง Decathlon นะครับทุกคนก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับถ้าใครมีเต็นท์ของ Decathlon ก็ลองไปได้นะครับส่วนสาขาอื่นเขายังไม่มีกิจกรรมนะคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็อาจจะเสียใจด้วยนะครับก็ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ลองมาแวะดูได้นะครับโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยังไม่มีทริปที่ไหน <laughs> เดี๋ยวก็รอตามติดตามชมทริปน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ